น้ำตกทุ่งนาเมืองครับพี่น้องฮอดแล้ว งามบ่ ตรงนี้งามเลย สุดยอดพี่โองามขนาด น้ำข้างล่างบ่ค่อยใสปานใดน้ำข้างล่างอุ่นขุ่นแต่ข้างบนน้ำใสพี่น้องเบิ่งน้ำจ้ะ ข้างบนใสใส ข้างล่างน้ำตกก็สีขุ่นๆนิดนึง แล้วก็ลงไปข้างล่างอีกได้ครับลงไปข้างล่างได้ เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างแต่ว่าอยู่มุมนี้ก็งามกว่าเนาะ พูดถึงว่ามุมนี้แสงกำลัง สอดส่องมาครับพี่น้องบรรยากาศยามแลง พระอาทิตย์กำลังสิตก ห้าโมงกว่าๆพระอาทิตย์ตก แสงส่องลงมาโอ้ ได้บรรยากาศเดฟิวขนาดเลยพี่น้อง มุมนี้ก็งามครับพี่น้องมุมนี้ก็งามเลย โอ้สุดยอดของน้ำตก งามบ่พี่น้องมุมนี้ สุดยอดอันซีนเลยครับ ว่าถ้าเราอยู่ข้างบนแม่นบ่ บนหน้าผาข้างบน อยู่ข้างล่างมีทางลงไปข้างล่างอีก อยู่ข้างล่างนู่น มันอยู่ที่เดียวกันเดี๋ยวลงไปดูเถาวัลย์ข้างล่างกัน แต่ในน้ำตกสวยมากทุกคน เถาวัลย์พี่น้องมันจมน้ำอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย ทางลงไปมองนี่ ทางลงก็จมน้ำอยู่พุ่นเข้าไปเบิ่งบ่ได้ เดี๋ยวโอกาสหน้าหน้าแรงๆ บ่มีน้ำเดี๋ยวบ่าวโจสิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ครับแถวนี้ เป็นเถาวัลย์ยักษ์ แต่เขาลงไปบ่ได้เสียดายแฮง น้ำมันจมบ่าวโจคือสิบ่กล้ามุดน้ำลงไปดอกครับ